สบายดีสบายดีสาวๆทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบกับรินจีอีกแล้วอีกหนึ่งคลิปดีๆเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่ากำลังเบิ่งหาสบู่ล้างหน้าเพราะว่าก่อนหน้านี้รินจีบอกได้เลยว่ารินจีนี่แนะนำแต่ผลิตภัณฑ์บำรุงแต่บ่ได้แนะนำผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดมื้อนี้รินจีเลยมาแนะนำสิ่งดีๆที่ว่ารินจีใช้ได้มาดนแล้วและรินจีอยากแนะนำบอกต่อกับสิ่งดีๆนี้ให้สาวๆผู้ที่มักฮักในการ ทำความสะอาดหน้าเออเนาะถือว่าตัวนี้เอาอยู่ร้อยขั้นตอนเดียวเนาะตัวนี้ก็คือเป็นสบู่ DSC หรือว่าจะเป็น Snail Nano Whitening Soap นั่นเอง ที่ได้สารสกัดจากเมือกหอยทากและสารสกัดอีกเจ็ดโตที่บ่มีอยู่บ่อนอื่น มีแต่อยู่บ่อนนี้บ่อนเดียว เพราะว่าลินจีเนาะหนึ่งเป็นคนขี้คร้านแต่แต่งหน้านะ เพราะว่าออกงานแบบนี้ ลินจีขี้คร้านคือ cleansing หน้านั่นนู่นนี่ยุ่งยาก แต่ลินจีล้างตัวนี้ตัวเดียว เพียงแต่ล้างน้ำด้วยน้ำสะอาดเนาะหลังจากนั้นพอกสบู่ไว้ หนึ่งถึงสอง นาที หลังจากนั้นกะล้างด้วยน้ำสะอาดอีกนั่นเองเนาะตัวนี้เอาอยู่เลยขั้นตอนเดียว ถ้าว่าผู้ใดเนาะที่ว่ามีปัญหาสิวเนาะใช้ครีมบำรุงอยู่แต่ว่า บ่ล้างหน้าสะอาดครีมบำรุงแพงปานใดกะยา บ่ได้ผลฉะนั้นแล้วตัวนี้เอาอยู่ แนะนำว่าต้องล้างดีๆ และแนะนำว่าตัวนี้บ่เคยมีไผแพ้อย่างแน่นอน แต่ว่าคนที่ว่าใช้แล้วเป็นสิวขึ้นอีกมาอีกแต่ว่าเจ้ามีสิวที่ ฝังอยู่ทางด้านในฉะนั้นแล้วพวกเขาต้องรักษาไปเรื่อยๆ แล้วมันจะใสขึ้น ที่สำคัญตัวนี้เนาะบอกได้เลยว่าไผที่ว่าซื้อในช่วงระยะนี้เนาะทางด้านในกล่องจะมีให้ขูดสลากก็คือการแจกโชคนั่นเองส่งรหัสไปให้เพิ่นหลังจากนั้นเพิ่นจะมีการแจกคำอีกสองร้อยรางวัลแจกโทรศัพท์ iPhone เจ็ด แจกทัวร์ไปญี่ปุ่นแบบนี้ไผอยากไปเนาะลินจีโคตรอยากไปเลย แต่บ่ฮู้ว่าจะเป็นผู้โชคดีบ่เพราะว่ากระส่งไปหลายอันแล้วเนาะแล้วแต่โชคแต่ดวงของหลายๆคนฉะนั้นแล้วลินจีแนะนำเลยตัวนี้สบู่ DSC เนาะฝากไว้กับทุกคนไผอยากได้กะสามารถไปเบิ่งได้อยู่ที่เพจเพิ่นเนาะ